สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทอง 29 มีนาคมถึง 3 เมษายนนะคะ เราจะพบกับขลุ่ยหยกขาวนะคะกระบี่แต้มหมึก โคมสวรรค์อวยพรนะคะเสื้อแพรมังกร ดอกไม้ไฟศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยโปรโมชั่นนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 29 มีนาคมนะคะถึงวันที่ 3 เมษายนเลยนะคะก็คือ 5:59 นาทีเนาะการสะสมยอดเติมทองนะคะจะมีทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกันนะคะนั่นก็คือ 300 บาทนะคะจะได้รับประดับเอวขลุ่ยหยกขาวนะคะซึ่ง 300 บาทนี้จะไม่สามารถเติมทบได้นะคะส่วนอีกยอดหนึ่งก็คือ 3,000 บาทนะคะจะได้รับไอเทมฟรีถึง 5 ชิ้นนะคะนั่นก็คือไอเทมประดับเอวขลุ่ยหยกขาวนะคะกระบี่เดี่ยวกระบี่แต้มหมึก ประดับหลังนะคะโคมสวรรค์อวยพรนะผ้าคลุมเสื้อแพรมังกร ชุดแฟชั่นเสื้อลมโชยเงาหิมะนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่าหน้าตาของแฟชั่นจะเป็นอย่างไรนะคะเริ่มที่ประดับเอวก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นตัวละครชายนะคะที่ทีมงานแต่งองค์ทรงเครื่องไว้ครบหมดแล้วนะคะหน้าตาของตัวไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ชิวนี่เรียบร้อย นี่จะประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นตัวละครชายนะคะ ส่วนตัวละครหญิงของเรา <laughs> เห็นตรงนี้ไหมคะขาวๆเนี่ยอาจจะแบบมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าภาพมันแบบสว่างจ้านะคะแต่ว่าอันนี้คือประดับเอวนะคะ ที่ว่าเติมยอดครบ300 บาท <laughs> ดูน้องมองนะเติมยอดครบ300 บาทนะคะจะได้ไอเทมชิ้นนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ถ้า 3,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะนั่นก็คือ จะได้ประดับเอวด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ในส่วนของชุดนะคะนี่ชุดลมโชยเงาหิมะนะคะสีขาวนะคะขาวสดใสนะคะ รวมไปถึงนะคะแฟชั่นกระบี่เดี่ยวนะคะกระบี่แต้มหมึกตัวนี้ สวยงามนะคะสวยงาม ของตกแต่งนะคะก็จะมีในส่วนของประดับหลังนะคะ นี่โคมสวรรค์อวยพรนะคะอันนี้จะเป็นแบบลอยอยู่เหนือหัวของเรานะคะรวมไปถึงผ้าคลุมนะคะ เสื้อแพรมังกรเรียกได้ว่าเข้าเซ็ตเข้าทรงกันอย่างดีเชียวล่ะดู ดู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  เดี๋ยวเราใส่กระบี่ให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกระบี่นะคะจะเป็นสีดำ ดำ ก็ตามชื่อเขานะคะแต้มหมึกเนาะ จริงๆนะสำหรับทีมงานนะมองว่าชุดนี้มันดูสะอาดตามากเลยนะดูดิขาวดำอะ เหมือนจะไปงานศพใคร <laughs> เหมือนจะไปงานศพใครสักคนนะคะและแน่นอนว่าจะมีในส่วนของ skill ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวทีมงานเปิดให้ดู เป็น skill ของชุดนะคะซึ่ง skill ตัวนี้เราจะต้องใช้กับผู้เล่นท่านอื่นนะคะแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นการควบคุมอีกฝ่ายนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม สำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ ถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ ก็ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดในหน้าเว็บไซต์นะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เติมครบรับไอเทมฟรีๆกันไปเลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ซื้อแฟชั่นมาแล้วนะคะ สามารถเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนหัวนะคะ <laughs> คือ เปลี่ยนหมวกอะหมวกที่แบบเข้ากับชุดเรานะคะ ได้ที่ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนนะคะของแต่ละเมืองใหญ่นะคะ อุ้ยชุดสวยอะชุดนี้คือมันอาจจะดูแบบว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ว่าเขาเรียกว่าสวยแบบเรียบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิงเรียกว่าชุดนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะคะ โอเค เจอกันใหม่โปรโมชั่นหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ